สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็ได้พระมาองค์หนึ่งนะครับ เป็นพระที่ ยอดนิยมตลอดกาลอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ในกล่องนะครับแบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองทายสิพระอะไรครับ ถูกต้องครับ องค์พ่อจตุคามนะครับ นี่ อันนี้นะครับจะเป็นรุ่นคันฉ่องนะครับ ออกที่วัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ ปี 50 ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยม มากๆนะครับ ก็ แล้วคือรุ่นเนี้ยแล้วคืออันเนี้ยจะเป็นเนื้อทองคำนะครับ ค่อนข้างหายากมากๆนะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์ขนาดกลางนะครับ ก็เขาจะเรียกกันว่าพิมพ์เล็กนะครับคือพระ องค์พ่อจตุคามรุ่นเนี้ยครับจะมี3ไซส์รุ่นคันฉ่องนะครับ จะมี3ไซส์ก็คือใหญ่คือใหญ่เลยครับ แล้วก็เป็นรุ่นเล็ก อันนี้รุ่นเล็กแล้วก็รุ่นจิ๋วนะครับ เล็กนะครับ เล็ก ขนาดจะประมาณ3เซนหน่อยๆนะครับ นี่ ประมาณ3เซนหน่อยๆนะครับ ก็เป็นขนาดยอดนิยมนะครับ ก็ ขนาดยอดนิยมคือสามารถพกง่ายไม่เล็กเกินไป แล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับไซส์เนี้ย ก็ราคาก็ไม่ถูกนะครับ พอดีได้คุณพี่เขาแบ่งมาให้นะครับ ก็เลยได้เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่แบ่งปันนะครับ ก็ จะเอามาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองคำนะครับ น้ำหนัก2บาทหน่อยๆ ประมาณ2บาทหน่อยๆนะครับ นี่เห็นไหมโอ้โหสวยมาก นี่ รุ่นนี้นะครับ สร้างพิมพ์นี้นะครับ สร้างประมาณ300กว่าเหรียญนะครับ ตอนนี้นะครับ ปิดตาพังประการก็โอ้โห ราคาจับไม่ได้เลยนะครับ จับต้องไม่ได้เลยนะครับ แพงมาก โอ้โหเป็นหลายแสนแล้วนะ สวยๆหลายแสนเลยนะ นี่ถ้าเกิดเพื่อนๆหาแบบเป็นเนื้อทองคำอะไรเงี้ยครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ ยังไม่แพงมากนะครับถูกกว่า รุ่นอื่นๆนะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์แปะนะครับ เป็นคันฉ่องนะ ตรงนี้เป็นกระจกนะครับ แล้วเขาก็ ติดสติกเกอร์ตรงนี้ไว้นะครับ ก็สามารถแกะได้นะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ค่อยกล้าแกะเท่าไหร่นะครับ ก็ปล่อยไว้อยู่ในลักษณะนี้ไปก่อนนะครับ นี่ก็จะมีเขียนว่าคันฉ่องตะวันเหนือดวงนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดทอทหารตรงนี้ด้วย ผมจะซูมให้ดูนะ ซูมให้ดูป่ะ นี่ มีโค้ดทอทหารตรงนี้นะครับ นี่ ให้ทองไหลมา อันนี้นะครับ ให้เงินไหลมากอง ให้ทองไหลมานะครับ คันช่องผ่าตะวันเหนือดวง ก็ กระจกนี้ก็จะเป็นสะท้อนสิ่งไม่ดีออกไปนะครับ ลูกพ่อต้องรวย อันนี้เนื้อทองคำหนัก2 บาทหน่อยๆนะครับ หายากนะครับ อันนี้หายากมากนะ นี่ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยเห็นมีคนทำคลิปรุ่นนี้ให้ดูนะครับ แบบเนี้ย31 กรัมนะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองก็จะประมาณ 80,000 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ารุ่นเนี้ยก็โอ้ยแสนกว่าบาทนะครับ แสนกว่าบาทขึ้นไปนะครับ รุ่นนี้ถ้ามีเพื่อนๆมีก็เอามาปล่อยผมได้นะครับ นี่นะ สวยมากเลย เห็นยังชอบเลยเนี่ย ก็เลยขอแบ่งพี่เข้ามานะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยครับว่าเขาเล่นหากันอยู่เท่าไหร่นะครับ เราก็ชอบเราก็เช่ามาก่อนนะครับ นี่ สวยมากพร้อมกล่องเลยนะครับ นี่ โอ้โห ดูจมูก องค์พ่อ นี่ อันนี้ก็เป็นสีแดงๆนี่คือเป็นสนิมทองนะครับ ก็สนิมทองก็เกิดจากออกไซด์นะครับ แบบโดนอากาศ โดนเหงื่อ โดนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะทำให้คราบอย่างเงี้ยขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดมีก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ มีจะทำให้พิจารณาง่ายด้วยครับ ว่าอ๋อ อันนี้คือทองคำนะครับ ถ้ามีอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ากระไหลทองก็มีนะ กระไหลทองสนิมทองอย่างนี้ก็ขึ้นนะ อย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ย กระไหลทองก็สามารถขึ้นได้นะครับ ก็ต้องพิจารณาในเรื่องน้ำหนักด้วย หมายถึงว่าพวกทองคำทั่วไปนะครับ พิจารณาเรื่องน้ำหนักเรื่องขนาดอะไรเงี้ยครับ ต้องดูด้วยครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทองคำแพงมากตอนนี้ ณ วันนี้ที่ผมทำคลิปเนี่ยทองก็บาทหนึ่ง40,000นะครับ ก็ ตอนนี้เก๊ก็เยอะเลยครับ นี่ ก็ถ้าเพื่อนๆมีรุ่นไหนเป็นองค์พ่อนะครับ ก็ผมก็ยินดีรับเช่าหมดเลยนะครับ ถ้าราคาตรงกันอะไรเงี้ยครับ ก็ราคามาตรฐานเลยครับ ตลาดเล่นหากันเท่าไหร่ผมก็เล่นกันเท่าผมก็เช่าเท่านั้นแหละครับ เพราะว่าบางองค์เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าผมชอบเนี่ยผมก็จะเช่ามาศึกษาสะสมอะไรเงี้ยครับ ชอบดังนั้นนะถ้ามันจะเลยราคาตลาดไปหน่อย แต่ว่าของหายากผมก็รับนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบอ๋อขายได้100,000ผมจะเช่า 95,000 บางทีราคา100,000ผมเช่าไป100,000ก็ยังมีเลยครับ จริงๆไม่ใช่ว่าชอบหรืออะไรนะครับ เข้าผิดราคาครับ <laughs> บางทีก็มีบาดเจ็บมีอะไรเงี้ยครับ บางทีเราศึกษาเสร็จเราก็ แบ่งปันให้เพื่อนๆไปศึกษาต่อก็มีนะครับ เนี่ยโอ้โหสวยมากเลย แกะรายละเอียดคมชัดมากเลยครับผิวเผลเนี่ยอันนี้เดิมๆเลยนะครับถ้าพิมพ์ใหญ่นี่โอ้โห หนักครับหนักมากและไซส์ใหญ่มากพิมพ์เล็กกับพิมพ์จิ๋วก็จะจิ๋วไปเลยครับอันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ที่ขนาดแบบ กำลังใช้งานนะครับนะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีพระทองคำพระเครื่องพระบูชาหรือว่าของเก่า ทอง พวกเพชรพวกจิวเวลรี่นะครับก็ add ไลน์หาผมก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้ะ สวัสดีครับบ๊ายบาย